สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมได้ อั่น ปลาทูหอมกับปลาทูเค็มครับผมนี่ ทอดแบบห่อไข่ มันก็สิมีเครื่องมันหลายครับปลาทูทรงเครื่อง อันนี้สิเป็นปลาทูปลาทูหอมห่อไข่สิมี อั่น กระเทียมเจียวกับหอมเจียว แล้วก็ใบมะกรูดพริกแห้งทอด นี่ครับ อันนี้ อันนี้ปลาทูเค็ม แล้วก็สิมีโรยผงชูรสน้ำตาลรสดี แล้วก็ได้ต้องบีบบักนาวนะครับ มันก็สิเข้ารสนำนี่บีบลงไปเลย นี่ผู้ใดมักเปรี้ยวก็บีบหลาย แต่ว่าผมบีบเปียงหนึ่งก่อนเดี๋ยวเช็ดมือก่อน มาลองชิมนะพี่น้องมา เอาแบบปลาทูเค็มก่อน สูตรนี้นี่เชฟหนุ่ยเพิ่นนั่นแช่น้ำมะขามเปียกก่อนครับ มันสิลดความเค็ม อืม
เสียงเก่า
พอดีเลย อืมมากินนำกันนั่งข้างๆกันเลยมาเอาเนี่ยนั่งอยู่เลยเอาข้าวเหนียวเอากินนำกันจำเลย อันนี้ที่เป็นปลาทูปลาทูหอมปลาทูหอมนี่ที่ตัวใหญ่กว่าครับ นี่เอาผมหักเลยเด้อหักเลยหักสิเลยพี่น้องจะได้เห็นนี่นี่ผมห่อไข่แบบนี้นี่ครับโอ้เบิ่ง
รวมกัน
อืมแซ่บครับพี่น้องเมนูนี้โดนกินเที่ยงอืมอืมอื้อฮือลงตัวเลยไหมครับรสดี น้ำตาลผงชูรสบีบมะนาวลงไป นี่กระเทียมเจียวกับหอมเจียวหอมหอมแดงนี่สิหวานบอกรสเสียง
ลดเสียงปิดก่อน
อืม
นัวๆไปทุก
อืมแซ่บไหม
เพิ่มร้อยแล้วผมดูหัวลง
อืมสวยเลยกินกับหอมหอมแดงคั่วแบบบ่ต้องให้มันแห้งคักนะครับ เอาแบบนิ่มๆอะแซ่บ
โดยที่เชื่อแค่
ข้าวเหนียวมา เชฟหนุ่ยนั่งอยู่เป็นโปรดิวเซอร์ครับนั่งอยู่ทางข้าง <laughs> บ่พร้อมปานใดก็เลยบ่ได้ออกกล้อง อืม เอ้า คือมีมะเขือเทศพร้อม
ใส่
แซ่บอืม
มันกลมกล่อมตัวไทยอ่ะ
อืม
แบบ ข้าวเหนียวห้าสิบบาทว่าเออกับบ่อิ่มดอก
ห้าสิบบาทเด้
บ่ยี่สิบบ่ฮอด
<laughs>
บ่ฮอด
เราจะซื้อมาห้าสิบบาทเดี๋ยวซ้ำนี้ นี่ ใส่ลงไปนำ
ข้าวเหนียวเหมือนเลย
นี่ จิ้มปลาทูเค็มพร้อมบัดนี้ โอ้ อืม อืม
มันบ่เหมือนเอาไปกินได้หลาย
รู้ได้เหรอ แต่วันนี้สิห่อไป
เลยบ่มัน
หึ
ห่อไปหมด
ต้องห่อกลับมากินเลี้ยงนำ <laughs> มันแซ่บกันกินบ่หมด
อืม
อันกินพริกแห้งบ่กล้ากินพริกแห้งปานใดโอ้เบิ่ง
หอม
มาพี่น้องมา
มันต้องอะไร ทอดปลาทูเค็มนี่มันต้องมีพริกหน่อยเนาะพริกกันบ้านพริกขาวไหม
พริกกะเหรี่ยง
แล้วก็ทอดใส่น้ำกัน
นี่มันนี่ตัวใหญ่กว่าปลาทูเค็มครับปลาทูหอม เขาเอิ้นปลาทูมันแม่นบ่ เอิ้นได้สองแบบแล้ว เอาวางไว้นี่แหละครับเอา
คุณได้กินปลาทูเค็มกับปลาปลาทูเค็มเอาลองทอดเอาต้อง กินใส่กัน
จิ้มน้ำ
มันถึงบ่ได้เค็มเกินไปเดี๋ยวปลาทูมันมันก็บ่ได้มีรสชาติมันแค่ความมันที่เกินมาละ มันต้องเข้ากัน อันนี้มันกับเค็มอยู่นำกัน
หอมหอมไปทางใดหมด
อืม
โอ้แซ่บพี่น้องมากันมาแล้วครับมามามา แซ่บอีหลี จิ้มน้ำมันพร้อม กลมกล่อมมันนัวแหม แล้วเกษตร ข้างบ้านฮ้อนหลายก็กระเด้งมาละ บ่เกิด
แม่ผักหลายไปตลาดแม่ค้าเรามีหอผักที่ตลาด
อืมมันฮ้อนครับ
บ่มีผักเลย เพื่อมาเก็บผักเกษตรผักเนี่ย
จิ้มไปโอ้ยแซ่บ อืม ใบมะกรูดทอดกรอบๆ อืม อือฮึแซ่บ <laughs> อืมนัวไปเลยแหมนี่หอมแดงทอดแบบนิ่มๆครับบ่ต้องเอาแบบ บ่ต้องเอาไอ้ให้มันนั่นแข็งปานใด
โอ๊ย ปิดเสียงก่อน
อืม อืม แซ่บ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับปลาทูเค็มนี่ แช่ น้ำเออแช่เกลือก็ได้ มันสิ จากความเค็มปลาทูนี่มันจะหายไป อีกนิดหนึ่งหรือแช่บักขามเปียกก็ได้ จิบน้ำ บ่แม่นว่าแช่น้ำเกลือแล้วมันเค็มกว่าเก่าเดะบ่แม่นครับ มันสิชะล้าง
คือเราเสร็จครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม